เรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ชินภัทร ภูมิรัตน์ ท่านผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ ท่านกรรมการการตัดสิน ท่านวิทยากร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอต้อนรับสู่พิธีมอบรางวัลงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2552 สุดยอดเด็กไทยก้าวไกลสู่สากล ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-20 เมษายน พุทธศักราช 2553 ณ ห 1-8 Impact เมืองทองธานีแห่งนี้ค่ะ
ตลอด 3 วันนี้เพื่อนๆยอดฝีมือนักเรียนจาก 4 ภูมิภาค ได้ทุ่มเทแรงใจ แรงกาย และแรงปัญญา ในการผลักดันตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ที่จริงแล้วในการแข่งขัน 3 วันนี้ เพื่อนๆนักเรียนไม่ได้แข่งกับใครอื่นเลย นอกจากแข่งกับตัวของเพื่อนนักเรียนเอง
ภาคเพียรเอาชนะข้อจำกัดของตนเอง และทะยานมุ่งสู่ขอบฟ้าใหม่แห่งชัยชนะ
จากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกๆท่านร่วมชื่นชมความสำเร็จของเพื่อนๆยอดฝีมือนักเรียน
จากการแสดงเล็กๆที่ได้คัดสรรมาเพียงบางส่วนต่อไปนี้
ศิลปะหัตถกรรมนี้ล้ำเลิศ
ก่อกำเนิดงานผลิตติดนิสัย
สอนให้เราพึ่งตนทุกคนไป
สอนให้เราพึ่งตนทุกคนไป จนเทศไทยฟูเฟื่องเรืองรุ่งเอ่ย
จนเทศไทยฟูเฟื่องเรืองรุ่งเอ่ย
ท่านผู้มีเกียรติครับขอเชิญทุกๆท่าน
รับชมการแสดงพิธีมอบรางวัลชุด
เฉลิมขวัญยอดฝีมือณบัดนี้ครับ
ศิลปะหัตถกรรมนี้ล้ำเลิศ ก่อกำเนิดงานผลิต ติด นิสัย สอน ให้เรา พึ่งตน ทุกคนไป จนเทศไทยฟูเฟือง เรื่องรุ่ง
เป็น บุญ แผ่นดินไทย นี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี พระองค์เลอล้ำการถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้าง ร้อนบ้างหนทางไกลไกล เยี่ยมเยือนพ้องไทย ห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์ เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของเรา ทรงเป นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วลา ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์ เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วลา ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี